สวัสดีครับทุกท่านมาอีกหนึ่งรอบนะครับมาอีกหนึ่งครั้ง มาพบกับช่องตะวัน ตะวันเลขดับตะวันเลขเด่น EP นี้จะเป็นเลขดับบนเลขดับล่าง EP ที่ 3 ของงวดวันที่ 2 มกราคม 69 นะครับ ซึ่งจะเป็นสลากรัฐบาล L6N3 สำหรับหน้าแรกนะครับเป็นชุดดับใน2ตัวล่าง เป็นดับคู่ล่างไม่น่ามาด้วยกัน ซึ่งเป็นเลขดับของแอดกุ้งนะครับ จะให้มาหลายชุดด้วยกัน ดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับคู่ล่างผ่านได้2งวดติดนะครับ ดับผ่านมาแล้ว2งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดกุ้งให้ชุดดับคู่ล่างหลายชุดมีเลขดับ 78 67 59 04 73 36 24 เป็นต้นนะครับ ฝากทุกท่านนะครับถ้าได้รับชมคลิปนี้ถ้ายังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ต่อไปมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ เลขดับใน3ตัวบนหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน ของแอดเรียกฉันว่านางพญา ดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับบนผ่านได้2งวดติด ในงวดล่าสุดให้3ดับบน สลับออก895สามารถดับบนผ่านได้ทุกหลัก สำหรับในงวดนี้แอดเลขฉันว่านางพญา ให้8ดับบนทุกหลัก ให้8ดับใน3ตัวบน จากนั้นมาดูเลขดับหลัก10หน่วยบนกัน เป็นเลขที่ไม่น่ามาใน2ตัวบนนะครับ เป็นเลขดับของแอดรามอินทรา ในงวดที่ผ่านมาให้7ดับที่หลัก10หน่วยบน สลากรัฐบาลออก95สามารถดับผ่าน ดูใน32งวดที่ผ่านมา ดับหลัก10หน่วยบนหลุดไป1งวด ดับผ่านได้31งวด สำหรับในงวดนี้แอดรามอินทรา ให้9ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้น จากนั้นมาดูดับแต้มหลัก10หน่วยบนกันนะครับ ซึ่งเป็นดับแต้ม2ตัวบน ของแอดเอกเลขมงคล ในงวดที่ผ่านมา ให้แต้ม5ดับแต้มหลัก10หน่วยบน สลากออกเท่ากับแต้ม4สามารถดับผ่าน ดูใน24งวดที่ผ่านมา ดับหลุดไป1งวด ดับแต้มผ่านได้23งวด สำหรับวันนี้แอดเอกเลขมงคล ให้แต้ม8ดับแต้มหลัก10หน่วยบน จากนั้นมาดูดับแต้มหลัก10หน่วยบนอีก1สูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่2ของแอดเอกเลขมงคล ในงวดที่ผ่านมาให้แต้ม8ดับแต้มหลัก10หน่วยบน สลากรัฐบาลออกเท่ากับแต้ม4ดับแต้มผ่าน ดูใน24งวดที่ผ่านมาดับแต้มหลุดไป1งวด ดับผ่านได้23งวด สำหรับในงวดนี้แอดเอกเลขมงคล ให้แต้ม5ดับแต้มหลัก10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลัก10บนกันนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามีไม่น่าเห็นที่หลัก10บน ซึ่งเป็นเลขดับเพื่อช่วยลดต้นทุน ดูในงวดที่ผ่านมา ให้5กับ0ดับที่หลัก10บน 9มาอยู่10บนสามารถดับผ่าน สำหรับในงวดนี้ ให้8กับ4ให้8กับ4ดับ10บนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลัก10บน หน้านี้มาดูเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามาที่หลักหน่วยบน ของแอดท่านเดิมนะครับให้มา2ตัว งวดที่ผ่านมาให้7กับ0ดับที่หลักหน่วยบน5มาอยู่ในบนดับผ่าน สำหรับในงวดนี้ ให้0กับ1ให้0กับ1ดับหน่วยบนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลัก10และหลักหน่วยบน หน้านี้มาดูชุดดับใน2ตัวบน ชุดดับใน2ตัวล่างกันนะครับ ดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ สามารถดับผ่านได้ทั้งบนทั้งล่าง ซึ่งในงวดล่าสุดก็ให้มาหลายชุดนะครับให้มา10ชุดก็สามารถดับผ่าน สำหรับในงวดนี้ให้ชุดดับ2ตัวบน 17 28 จนถึงสุดท้าย 9506 ชุดดับ2ตัวล่าง 1021 จนถึงสุดท้าย 9809 นะครับ จากนั้นมาดูเลขดับล่างกัน เป็นเลขดับหลักสิบล่างไม่น่ามาล่างของแอดนาคิโน ในงวดที่ผ่านมาให้0ดับล่าง สลากรัฐบาลออก52สามารถดับล่างผ่านได้ทุกหลัก แต่ถ้าดูใน5งวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้ง5งวดติดเลยนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็เป็นสูตรแรก สูตรที่2ยังไม่มานะครับ ก็ฝากทุกท่านรับชมสูตรที่2ในคลิปต่อๆไปกันนะครับ สำหรับวันนี้แอนนาคิโน ให้6ดับล่างทุกหลักนะครับ สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP ที่3มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับฝากคอมเมนต์ฝากสมัครเป็นสมาชิกของช่องฝากคลิกคำว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับหรือว่าคำว่า Super Thanks คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ